รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี
สวัสดีค่ะ เราก็มีนัดกันนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงนะคะ Lucky Meal สุขภาพกับราศีสำหรับนะคะผู้ที่เกิดวันพุธ แต่พุธเนี่ยมันแปลกค่ะ วันอื่นเนี่ยมันไม่มีกลางวันกลางคืน แต่พุธมันจะมีพุธกลางวันและพุธกลางคืน มาถึงช่วงอร่อยอร่อยอร่อยวันนี้ น้ำปลาหวานสูตรเด็ด จะเป็นน้ำปลาหวานกุ้งแห้ง จะเป็นน้ำปลาหวานปลาแห้ง อร่อยทั้งคู่ค่ะ และวันนี้อยากจะขอมอบสูตรให้กับแฟนๆรายการเลย Happy Health ใส่ใจในสุขภาพวันนี้ หัวข้อนี้หลีเชื่อว่าแฟนๆรายการได้ยินแล้ว ตายฉันอยากมั่งอะทำยังไงดีล่ะ หุ่นดี สวยได้ไม่ต้องรอได้ไหม และช่วง Happy Trip Happy Time ชุมชนนะคะ ที่อยู่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลย พูดง่ายๆว่าเป็นปอด ปอดเพื่อจะทำยังไง พอพูดถึงปอดเนี่ยเราต้องนึกถึงอากาศที่บริสุทธิ์ เพื่อที่จะไปขับฟอกปอด และตรงนี้ค่ะ เป็นที่นะคะหลีดอยากจะขอแนะนำว่าไปเถอะ เพราะทีมงานได้ไปสำรวจมาแล้วว่า ตรงนี้เหมาะมาก ซึ่งเรียกว่าชุมชนสีเขียวบางน้ำผึ้งไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ แป๊บเดียวกลับมาพบกันค่ะ
ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดย
บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม วันนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันก็ดี ไม่ว่าจะเป็นกลางคืนก็ดี อาจารย์นุชลันทรี จะมีศาสตร์จะให้ความรู้ว่าการตั้งชื่อที่จะให้ตั้งชื่อเด่นดูดีตั้งอย่างไร ไปด้วยกันเลยค่ะ
เรื่องชื่อนะคะถือว่ามีความสำคัญในชีวิตของคนเราทุกวันนี้มากนะคะ การจะตั้งชื่อเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องหรือว่าให้ส่งเสริมกับชีวิตของเราเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของคนที่เกิดวันพุธกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ท่านที่เกิดพุธกลางคืนเนี่ยให้นับตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ถึงจะถือว่าเกิดพุธกลางคืนค่ะ ทีนี้มาดูกันเลยดีกว่าสำหรับคนที่เกิดพุธกลางวันนะคะว่าจะใช้พยัญชนะอะไรนำหน้าชื่อถึงจะส่งเสริมในเรื่องของการเงินนะคะ อักษรที่ส่งเสริมในเรื่องของการเงินนะคะ คือยอยักษ์รอเรือลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ ส่วนท่านที่อยากจะให้ชื่อส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายของท่านนะคะ จัดไปเลยค่ะ ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง แล้วก็นอหนูค่ะทีนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ในเรื่องของการงาน คนวันพุธนะคะ ควรจะใช้พยัญชนะบอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝานะคะ พอพาน พอสำเภา แล้วก็มอม้า อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเดชค่ะ เสริมในเรื่องของอำนาจ แล้วก็เรื่องของการงาน อักษรที่ห้ามใช้อย่างเด็ดขาดเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ก็คือจอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ แล้วก็นอหนูค่ะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ อาจารย์อยากจะให้เน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ หมวดอักษรที่ใช้ในการรักษาสุขภาพของคนวันพุธกลางคืนนะคะ สอสลานะคะ สบฤษี สอเสือ หอหีบ แล้วก็รอจุราค่ะ ส่วนอักษรของคนพุธกลางคืนในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันพุธกลางคืนเนี่ยนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นคนกล้าใช้กล้าจ่ายนิดหน่อย เพราะฉะนั้นนะคะ เสริมเรื่องเงินกันเลยค่ะกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง แล้วก็งองูค่ะ สำหรับการงานนะคะ คนวันพุธกลางคืน แนะนำให้ใช้อักษรออ่างนะคะ และสระทุกตัวนำหน้าชื่อ อันนี้จะเด่นพิเศษในเรื่องของการงานค่ะ อักษรที่ห้ามอย่างเด็ดขาดนะคะ ก็คือบอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝานะคะ พอสำเภา แล้วก็มอม้าค่ะ ท่านที่สนใจจะเปลี่ยนชื่อหรือตั้งชื่อนะคะ ปรึกษาปัญหาเรื่องชื่อปรึกษากับอาจารย์นุชชลันทรีได้นะคะ โทรไปเลยค่ะที่ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ หรือเข้าไปดูรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฮโรเวอร์ ดอท คอม ค่ะ เสาร์หน้ามาติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าจะเป็นวันอะไรนะคะ
Happy Life กับคุณรี
ย่างย่างทอดทอด ทอดทอดย่างย่าง อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
บัตรออมสินวีซ่าเดบิต ถอนโอนจ่ายได้ทุกที่ทุกเวลา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
มีตั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่เราพูดกันไม่ได้ มีตั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่อาจอธิบาย มีอีกหลายสิ่งที่หัวใจระบายออกไปไม่ง่ายได้ บอกว่าชอบบอกว่าชอบ บอกด้วยเนสกาแฟ บอกว่าใช่บอกว่าใช่ บอกทุกคำทุกความหมาย บอกด้วยเนสกาแฟ
ความสุขเสิร์ฟอยู่ตรงนี้รอเสิร์ฟเสิร์ฟอยู่เสมอ พร้อมจะเสิร์ฟพร้อมจะเสิร์ฟหวานมันข้าวไม่ว่าทำแบบไหนแสนโดนใจ
กะทิอร่อยดีปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต
เพื่อนใหม่ ดีไซน์มาอย่างเทพ อิชิตันแบบกล่อง ชาเขียวแอปเปิ้ลกีวี
ราศีใดมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนโตแล้วราศีใดกำลังจะมีเนื้อคู่จะใช่ราศีของคุณหรือไม่ฟังคำตอบได้ทั้งสิบสองราศีโทรหนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก ห้าฟันธง
พิเศษสุดเธอตอนนี้รับ เอส เอ็ม เอส ดวงรายวันกับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศฟรี
วุ่นวายกันไปใหญ่เมื่อการสารภาพรักทำให้บ้านแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง
เอามา กูชอบหมวยครับ
ติดตามได้เสาร์นี้ เก้านาฬิกาห้าสิบนาที
หนุ่มโสดคนต่อไป
ทำให้คนเรารู้สึกดีครับถ้าใครอยากรู้สึกดีผมก็ยินดีให้กอดฟรีไม่คิดเงิน
Take Me Out วันเสาร์บ่ายสอง
ช่วงอร่อยอร่อยอร่อยกับครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย
หัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม เมนูประจำบ้านที่หรีดเชื่อว่าทุกๆท่านนะคะก็มีเมนูนี้ค่ะมะม่วงมันก็ได้มะม่วงสามฤดูก็ได้นะคะมังคุดก็ได้และขนุนก็ได้เราก็เลยเป็นที่มาของการทำน้ำปลาหวานเก่ง สมัยก่อนน้ำปลาหวานไม่มีอะไรเลยขอบอก มีแค่น้ำตาลทรายนะคะแล้วก็เอาหอมแดงใส่แล้วก็ตามด้วยพริกป่นและน้ำปลาแค่นั้นยังอร่อยเลยตอนนี้เรามาประยุกต์เพราะเราจะทำน้ำปลาหวานนี้โกอินเตอร์ นะน้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขามเปียกเนี่ยฝรั่งชอบมากเพราะเขาบอกว่ามันเป็นอะไรก็ตามที่รสชาติลงตัวพอดีนะฮะแล้วนำสองอย่างนี้มาเคี่ยวเคี่ยวจนกระทั่งออกมาได้ประมาณนี้แล้ว หลังจากนั้นน้ำมะขามเปียก ก็ลง แล้วก็เคี่ยวต่อไป เพราะขณะนี้ความหวานความเปรี้ยวและความหวานธรรมชาติของเจ้ามะขามเปียกนั้นเดี๋ยวกำลังจะเริ่มออกมา เคี่ยวจนกระทั่งมีความเหนียวหนึบ เมื่อได้ประมาณนี้ นะคะหอมเจียว และกระเทียมเจียวลงไปเลย เมนูนี้หอมแดงต้องมากกว่ากระเทียม หนึ่งเท่า นะคะสัดส่วนสองอย่างไม่เหมือนกัน หอมแดงต้องมากกว่ากระเทียมหนึ่งเท่าค่ะ โอเคนะคะเคี่ยวตรงนี้นะคะถามว่าต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่หลีต้องบอกเลยว่าจากที่ได้น้ำตาลนะน้ำตาลปี๊บที่จนเป็นคาราเมลแล้วแล้วมาผสมกับน้ำมะขามเปียก อันนี้ก็ต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆอย่างน้อยสุดคุณต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการเคี่ยวเพราะตัวหอมแดงเจียวกระเทียมเจียวที่ลงไปนั้นกว่ามันจะซึมซับไปเจอกับในน้ำนะคะแล้วก็มันก็จะได้หอมกำลังดีด้วยนั่นน่ะอันนี้ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บมันจะได้ทันทีคุณสามารถเก็บแบบนี้หลังจากกรองแล้วเนี่ยได้เลย นะคะแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้เผ็ดเดี๋ยวไปปรุงเอาตอนที่จะใส่ถ้วยนะคะ ค่ะพร้อมแล้ว เราก็จะนำมากรอง นี่ค่ะได้แล้วเจ้าน้ำปลาหวานมาตักแต่ละที่นะคะเพราะวันนี้เรามีน้ำปลาหวานทั้งแบบปลาแห้ง และน้ำปลาหวานแบบกุ้งแห้งค่ะมีสองแบบ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยกุ้งป่นอบนะคะสำเร็จ ของแม่ประนอมเห็นไหมปลา พริกขี้หนูเหมือนกันส่วนแต่งก็แต่งไปแต่ส่วนเข้าเนื้อก็ต้องเข้าเนื้อค่ะ นี่เลยให้มันเข้าไปซึมเลยนี่โหน่าทานมาก จบแล้วมาตั้งบนน้ำแข็งจะได้ดูเย็นๆ ช่วงหน้าค่ะเรามีนัดนะคะเรื่องของหุ่นดีสวยได้แล้วไม่ต้องรอจะทำอย่างไรช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ
สนับสนุนโดย
โรงพยาบาลบางประกอบเก้า International และหัวข้อในวันนี้หรีดเชื่อว่าไม่ว่าหญิงหรือชายต้องการที่จะมีความมั่นใจทุกๆครั้งที่เราแต่งกายพร้อมจะออกจากบ้านแม้กระทั่งอยู่ที่บ้านนั่นคือหัวข้อที่ว่าหุ่นดีสวยได้แต่ไม่ต้องรอนะคะวันนี้ค่ะนายแพทย์กำธรสิริพันธ์จะได้มาบอกเราว่าหุ่นดีสวยได้โดยไม่ต้องรอและไม่ต้องการมีดผ่านั้นทำอย่างไรบ้าง
เทคโนโลยีนี้ทำได้ทั่วตัวไล่ตั้งแต่ข้างบนแก้มยุ้ยอายุมากเราก็จะมี
อืม
คางสองชั้น
อืม เอาให้ออกไปเหรอฮะ
แขน เอาออกเอาออก
ทำไง
ตรงนี้ก็ได้ก็นี่ไงเดี๋ยวเอา
นี่
ง่ายๆนะก็เจาะเข็มตรงนี้
อืม
ประมาณเบอร์สิบแปดเจาะใส่น้ำยาเข้าไป
ว้าว
ใส่น้ำยาเพื่อให้เต่งตึงเสร็จแล้วเราก็มี fiber optic laser สอดเข้าไป ก็ไปละลายไขมัน แล้วก็กระชับผิวด้วยในเวลาเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะหลังจากทำยังไงก็ต้องมีตัว support คือมันเหมือนกับว่า อันนี้เป็นผิวหนัง อันนี้เป็นไขมัน
อืม
อันนี้เป็นกล้ามเนื้อข้างล่าง
ค่ะ
เราดูดเอาตรงกลางเขาออก
ค่ะ
เขาก็จะลอยเท้งๆใช่ไหม
อืมอืมอืม
เราก็ต้องมี เสื้อเหมือนกับเสื้อรัดรูป
อ๋อเพราะไม่งั้นมันจะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเพื่อที่จะไป
นะ นะที่เขาเรียกว่า ใช่
support มันไว้อ๋อโอเค
support รัดให้มันเหมือนเราติดวอลเปเปอร์ตึ๊กอ่าใส่สักพักหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าโอเคอ่าอ่า คุณหมอคะแล้วมันเป็นที่นิยมมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เป็นที่นิยมมากเพราะว่าหนึ่งคือเจ็บแค่ช่วงแรกที่เราฉีดยาชาเฉพาะจุดตอนทำไม่เจ็บเลยอันที่สองค่อนข้างหายไวอันที่สามไปไหนมาไหนได้
อืม โอเค คือไม่ต้องนอนโรงพยาบาลอ่าแล้วหลังจากนั้นมันก็จะอยู่ได้นานไหม
อ่า อยู่เหมือนปกติเลย
อ๋อ
ก็เหมือนเนื้อเราปกติ
การที่ดูแลตัวเองคุณหมอคุยกับเราหลายครั้งแล้วว่าแน่นอนมันก็มีวิธีการดูแลหลายๆอย่าง การกินอาหารการกินดีอยู่ดีนอนดี
อืม
นั่นคือเรื่องหนึ่งการไปทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายก็ไปสปา
อ่า อ่า
แต่ถ้าทางการแพทย์ ต้องกลับมาหาแพทย์แน่ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์หรือแม้ว่าจะเป็นการ
หนักๆมาหาแพทย์ ฟิลเลอร์ดูดไขมัน
ดึง ไขมัน
ปรับสัดส่วน
อันนี้ อันนี้แน่นอนต้องหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยและเครื่องไม้เครื่องมือนั้นต้องได้รับการประกันอย.ทั้งต่างประเทศและ ในประเทศด้วยคุณหมอจะมีอะไรฝากให้กับแฟนๆรายการในเรื่องของ หุ่นสวยได้โดยไม่ต้องรออีกสักหน่อยไหมคะ
ก็จะฝากว่า สำหรับท่านที่กลัวเป็นแผลใหญ่
อืมแล้วอยู่นานแค่ไหนแล้วไอ้รูนั้น
นะ โอ
คือจริงๆแล้วนะเราก็ไม่อยากให้เห็นรูอะไรเลย
้จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะนะแผลพวกนี้นะ สี่สิบแปดชั่วโมงก็ปิดแล้ว
อ๋อ healing แล้วโอเคโอเค
แต่ว่าก็
รับได้
พอผ่านไปเนี่ยเหมือนรอยสิวอะก็หายเหมือนรอยสิวไม่ไม่อยู่นานไม่อยู่นาน
วันนี้คุณหมอก็มาให้ความรู้นะคะกับพวกเรานะในเรื่องโดยเฉพาะที่ทุกคนสงสัยว่าดูดไขมันดึงไขมันสลายไขมันอันตรายไหมแล้วทำอย่างไร อยู่ได้นานแค่ไหนวันนี้เราได้รับทราบแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอกำธรเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
Happy Life กับคุณรี
อบอุ่นอยู่เสมอ เมื่อเธอข้างฉัน
กาแฟไหมคะ
ในวันนี้ได้พบได้รู้สิ่งหนึ่งได้เรียนรู้หัวใจ ต้องการอะไร เธอคือชีวิตฉัน
คอฟฟี่เมทเติมความกลมกล่อมหอมละมุนให้กาแฟแก้วโปรด
เธอคือความสุขของฉัน
เนสเล่คอฟฟี่เมทความสุขที่ยากจะห้ามใจ
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไว้ไว้ ถูกปากถูกใจเคียงข้างคนไทยตลอดมาส่งความคุ้มค่าสารสัมพันธ์ในครอบครัวไทย
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไวไว
ความสุขเสิร์ฟอยู่ตรงนี้รอเสิร์ฟเสิร์ฟอยู่เสมอพร้อมจะเสิร์ฟพร้อมจะเสิร์ฟหวานมันข้าวไม่ว่าทำแบบไหนแสนโดนใจ
กะทิอร่อยดีปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต
แม่แม่บิทาเก้นไลท์ขวดเนี้ยมีน้ำตาลแค่ สองเปอร์เซ็นต์เองนะ ใช่เลย มีส่วนช่วยในการขับถ่ายด้วย
แล้วอย่างเนี้ยใช่เลยหรือเปล่าล่ะ
ใช่
บีทาเก้นไลท์ความอร่อยที่มาพร้อมกับสูตรน้ำตาลน้อยกว่าแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
ย่างย่างทอดทอด
ทอดทอดย่างย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
หายไปไหนอ่ะ ไม่รู้
ถูกใจใครต่อใครเพราะเป็นพริกไทยแท้ๆ
เอ๊ะนั่นอาม่าบ้านตรงข้ามนี่
พริกไทยแท้ๆตรามือที่หนึ่งของเด็ดของจานอร่อย
เพื่อนใหม่ดีไซน์มาอย่างเทพ อิชิตันแบบกล่องชาเขียวแอปเปิ้ลกีวี
เปรี้ยวปากอาทิตย์นี้ไปเช็คอินที่ย่านเมืองทองกับสองนักร้องคู่ซี้เป๊กและโบลิ่งครับ
ไปเช็คอินขาหมูเจ้าดัง
และร้านปิ้งย่างเปิดใหม่ในสไตล์โนบิตะ
และปิดท้ายด้วยเค้กมะพร้าวเผา
แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเวลาใหม่ตลอดมิถุนายนจ้า
พี่ รถรถพวกเสียเป๋
ช่วง Happy Trip Happy Time สนับสนุนโดย
บีทาเก้นไลท์ เคยสังเกตแผนที่ประเทศไทยไหม มันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งไม่ใหญ่นะคะเล็กๆ เหมือนกระเพาะหมู ซึ่งกระเพาะหมูเนี่ยนะคะ ได้ถูกลงในนิตยสาร Times แล้ว เขาบอกว่าตรงเนี้ยที่เหมือนลักษณะกระเพาะหมูในแผนที่ประเทศไทย อยู่จังหวัดสมุทรปราการนั่นน่ะ เขาบอกว่า the best urban oasis เราจะได้ไปดูกันแล้วว่าทำไมอ่ะถึงได้ไปถึงลงที่นิตยสารไทม์และเจ้ากระเพาะหมูนั่นน่ะ มันเป็นอย่างไรมันมีอะไรในกระเพาะหมูหรือไปพร้อมๆกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับธรรมชาติพื้นที่ตำบลบางน้ำผึ้งหรือพื้นที่เขาเรียกว่ากระเพาะหมูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เป็นปอดของคนกรุงเทพมหานครนะอากาศที่นี่บริสุทธิ์ นะต้นไม้เยอะนะครับโอโซนดีที่สุดมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมาขี่จักรยานท่องเที่ยวจำนวนมากแล้วกับเรามีตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอยู่ด้วยเนี่ยการที่ท่องเที่ยวของตำบลบางน้ำผึ้งเนี่ยนะครับสามารถมาชมตลาดน้ำบางน้ำผึ้งและมาชมวิถีชาวบ้านและโบสถ์เก่าๆของเราที่สวยงามวัดบางน้ำผึ้งนอกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีหมู่บ้านโฮมสเตย์นะครับแล้วก็บ้านธูปสมุนไพรครับบ้านดอกไม้เกล็ดปลานะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์โอท็อปทุกอย่างเลยอยู่ที่ในตำบลบางน้ำผึ้งเนี่ยนะครับเราสามารถมาเที่ยวมาศึกษาหาหาความรู้ได้เราเป็นปอดของคนกรุงเทพเราสอนทุกอย่างที่ท่านอยากมาเรียนนะฮะตามวิถีชาวบ้านของเราที่บางน้ำผึ้งเรามีอยู่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนี่ยเรามีบ่อดักไขมันด้วยนะครับบริการไว้ให้จุดเป็นที่ล้างจานไม่ใช่ล้างแล้วทิ้งลงคลองเราเรานักเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วตามบ้านเนี่ยเรื่องขยะเปียกเนี่ยเราทำน้ำจุลินทรีย์เอ็มหมดทุกหลังคาเรือนเลยของตำบลบางน้ำผึ้งนะครับเพื่อว่าให้เห็นว่าเราอนุรักษ์เรื่องสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับบางน้ำผึ้งเนี่ยทำตามพระราชดำริทุกอย่างเศรษฐกิจพอเพียงปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเราทำเองน้ำจุลินทรีย์เอ็มไว้ใช้รดน้ำต้นไม้เองคำว่าทุ่งกระเพาะหมูเนี่ยทุกคนก็คงงงนะทำไมเรียกกระเพาะหมูมันมีแบบอันเนี้ยน้ำมันโค้งเหมือนกระเพาะหมูเลยนะเป็นรูปเหมือนกระเพาะหมูแล้วเขามีฉายาอย่างอีกอย่างหนึ่งว่า คุ้งข้าวเหนียวบูด นะคุ้งข้าวเหนียวบูดเนี่ยหมายความว่ามันอ้อมไปไกลมากนะฮะอ้อมไปไกลประมาณเกือบยี่สิบกิโล นะก็มีโครงการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขุดคลองลัดโพขึ้นมาเป็นการลัดน้ำแง่ ระยะทางเนี่ยหกร้อยเมตรเอง นะครับหกร้อยเมตรเนี่ยทำให้ลัดงาลัดน้ำได้ประมาณสิบหกกิโลกว่าๆของท้องน้ำแทนที่จะอ้อมไปไม่ต้องอ้อมแล้วตัดลัดลงสู่ปากอ่าวไทยให้ไวขึ้นและน้ำลัดนะโดยที่พื้นที่บ้านเราเนี่ยเดี๋ยวนี้น้ำไม่ค่อยท่วมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าโอโซนที่ดีที่สุดนะครับหนึ่งในสามเอเชียอยากหนังสือไทม์ที่ลงไว้ให้นะครับว่าเรามีต้นไม้เยอะรอบทางแล้วมีป่าจากเยอะนะครับแล้วลำน้ำเราเนี่ยเป็นอากาศเกาะกลางเนี่ยเป็นที่ออกซิเจนที่ดีที่สุดเพราะว่าเรามีป่าจากรอบเกาะของเราเลยนะครับมันจะไม่มีอะไรอากาศเป็นพิษพัดมามันก็จะติดที่ป่าจาก ทางจากของบ้านเรานะครับแล้วต้นไม้มันเยอะลงสู่พื้นดินไม่ได้
แหมช่างสมกับการยกย่องให้เป็นปอดของคนเมืองเลยนะคะด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์บวกกับผู้คนที่ดูมีมิตรไมตรีแล้วใช้ชีวิตแบบพอเพียงข้าวของผักปลาจากในสวนในไร่ก็นำมาจำหน่ายได้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับสินค้าด้วยภูมิปัญญาของคนไทยใครๆที่ผ่านไปแถวนั้นหลีดอยากแนะนำว่า อย่าลืมแวะเวียนไปได้นะคะชาวบ้านที่ชุมชนบางน้ำผึ้งเขาฝากบอกมาค่ะว่า ถ้าไม่ได้ไปสัมผัสซึมซับอากาศบริสุทธิ์ด้วยตนเองแล้วเราก็ รับรองว่าท่านจะไม่ได้รับรู้ถึงความสดชื่นผ่อนคลาย ในวันหยุดพักผ่อนอย่างแน่นอนเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ตำบลบางน้ำผึ้งเนี่ยนะฮะแหล่งท่องเที่ยวเรามีเยอะมากนะครับก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านที่ยังไม่มานะครับเรามาด้วยตัวเองดีกว่าเราจะรู้ว่าอากาศที่เนี่ยบริสุทธิ์ยังไงเย็นยังไงเวลาหายใจเข้าไปมันฟอกปอดเรายังไงมีนั้นอยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองดูรายการก็ยังไม่ชัดเจนนะครับไม่เห็นภาพไม่เห็นอากาศมินั้นอยากให้มาที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งของเราเลยนะครับเราเป็นสถานที่ที่ใกล้กรุงเทพที่สุด ที่เที่ยวมาเช้า บ่ายก็กลับบ้านได้แล้วไปซักเสื้อผ้าต่อไปทำงานบ้านต่อชุมชนที่นี่ต้อนรับท่านอยู่ตลอดเวลาอยากดูรอยยิ้มของพวกท่านกับรอยยิ้มของพวกเราว่ามาที่นี่แล้วยิ้มกันเป็นยังไงบ้างยิ้มสยามประเทศไทยขายได้หมดก็ฝากรอยยิ้มของชาวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งไปสู่วันนี้เหมือนผมที่พูดอยู่ยิ้มอยู่ตลอดเวลาเพราะยิ้มสยามเท่านั้นที่จะขายได้ต่างชาติถึงเข้ามาที่นี่เยอะได้เพราะฉะนั้นคนไทยเรายิ้มสู้กันไว้นะครับเรามาเที่ยวที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเราจะไม่ตกทุกข์ได้ยากทุกคนจะมีความสุขไปพร้อมกันทั้งประเทศไทยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้านะคะเรามีนะคะในทุกๆช่วงเรื่องราวที่น่าสนใจมากหลีดและทีมงานได้เตรียมไว้แล้วสำหรับแฟนๆรายการค่ะสวัสดีค่ะ
พาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี